ต่อไปนะผมจะพูดถึงสมการวงกลมรูปทั่วไปเรารู้จักรูปมาตรฐานแล้วมันมีรูปทั่วไปด้วย สมการวงกลม รูปทั่วไป ไอ้รูปทั่วไปเนี่ยลักษณะมันจะเป็นอย่างนี้ x กำลังสองบวก y กำลังสอง บวก dx บวก ey บวก f เท่ากับศูนย์สังเกตว่าตัว a กับตัว c เนี่ยผมไม่เขียนละเนื่องจากมันเท่ากันเมื่อเท่ากันผมเอา a หรือ c ก็แล้วแต่หารตลอด คุณจะเหลือแค่ตรงนี้เป็นเลขหนึ่ง พอละ มันจะได้ให้เหลือสมการน้อยๆเพราะรู้ว่ามันเท่ากันผมเลยไม่เขียนจะมาเขียนเป็น d e f แทน โอเคเนาะ ลักษณะของมันเป็นแบบนี้ เมื่อได้ลักษณะแบบนี้ท้ายที่สุดคุณต้องจัดรูปยังไงก็แล้วแต่ ให้เป็น รูปมาตรฐาน รูปมาตรฐานก็คือ x ลบ h กำลังสองบวกด้วย y ลบ k กำลังสองเท่ากับ r กำลังสองตัวนี้ คุณถึงจะรู้ และที่สำคัญโจทย์ในข้อสอบ มันไม่ค่อยจัดรูปนี้ให้เราดิมันไม่ค่อยเสือกตรงนี้เนี่ยมันโอ้โหนี่ยาวเลยเนี่ยให้เราต้องมานั่งกระจายหรือไม่ก็จัดเอง และดูวิธีการจัดนะซึ่งคุณจำเป็นที่จะต้องมีความรู้ในเรื่องกำลังสองสมบูรณ์โอ้ยตั้งแต่เด็กแล้วตั้งแต่ม.ต้นแล้วนู่น เดี๋ยวผมจะทวนให้ มันจะมีอยู่สองแบบไม่ว่าจะเป็นสูตรตั้งแต่ม.ต้น กับสูตรลัดหน่อยแต่ก่อนที่คุณจะรู้จักสูตรลัดเนี่ย คุณครูรู้จักสูตรพื้นฐานปกติก่อน โอเคนะ ดู ตัวอย่าง ที่หนึ่ง บอก x กำลังสองบวก y กำลังสองลบ สี่ x บวกเอ่อ สอง y ลบห้าเท่ากับ ศูนย์ นี่คือรูปทั่วไป แล้วจู่ๆคุณอยากนึกจัดขึ้นมาเนี่ยทำยังไง หลักการกำลังสองสมบูรณ์นะ x อยู่กับ x y อยู่กับ y ค่าคงที่ ย้ายไปอีกฝั่ง นี่คือวิธีจัดนะ x กำลังสองลบ สี่ x นี่ผมปิดวงเล็บไว้ก่อนบวกกับ y กำลังสองบวก สอง y เท่ากับ ห้า เห็นไหม x อยู่กับ x y อยู่กับ y ค่าคงที่ลบห้าเนี่ยผมมาฝั่งนี้ ยังไม่เสร็จนะ หลักการของคุณจัด หวังว่าจำได้แต่ผมขี้เกียจมากเลยเนี่ยหน้ากำลังสองลบสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง ลบหลังกำลังสองอีก นั่นคือวิธีที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ โอเค หลักการผมง่ายๆจะได้จัดไวๆนะ เอาตัวกลางเนี่ยหารสองซะ x หารได้เท่าไหร่ สองเนี่ยคุณยกไปเลยปึ๊บและลบกับหลังกำลังสองเสมอ เอาตัวกลางหารสองนะผมเน้นนะตัวกลางหารสองตัวเนี้ย เนี่ยตัวกลางมันจะมีตัวหลังอีกตัวหนึ่ง และคุณก็ยุบเลยได้สองเสร็จคุณยุบเป็นวงเล็บใหญ่กำลังสองซะและลบกับไอ้ที่หารสองเมื่อกี้เป็นแบบนี้ ใครอยากรู้เพิ่มเติมไปลองกระจายจัดรูปเอาผมขี้เกียจพูดอันนี้มันของมอต้นแล้ว บวก เหมือนเดิมตัวนี้ผมหารสองนี่ y บวกหนึ่ง กำลังสองลบหนึ่งกำลังสองเท่ากับห้า ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งนะเครื่องหมายตรงนี้เนี่ยเห็นลบสี่ไหมเนี่ยกับเครื่องหมายตัวนี้จะตามกัน ส่วนเครื่องหมายตัวหลังเนี่ยไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ติดลบเสมอ เห็นไหมตัวนี้สองหน้ากับหนึ่งอ่ะเป็นบวกแต่ตัวหลังเนี่ย ลบเสมอ โอเคนะ ผมก็เอามารวมดิ x ลบสองกำลังสองบวก y บวกหนึ่งกำลังสองเท่ากับไอ้ลบสองกำลังสองเนี่ย ผมเอามาบวกฝั่งนี้เลยบวกสี่นี่สี่นะเอามาบวก ลบหนึ่งกำลังสองเนี่ยบวกหนึ่งเข้าไปอีก โอเคนะ จะได้เป็น x ลบสองกำลังสองบวกด้วย y บวกหนึ่ง กำลังสองเท่ากับ สิบ คุณรู้แล้วว่า เอช เค คุณคืออะไร สองกับลบหนึ่ง และถามว่ารัศมีเท่าไหร่นี่อันนี้ r กำลังสองนะเนี่ย square root สิบ เสร็จละ ถ้าคุณวาดรูปคร่าวๆโอเคผมวาดรูปให้คร่าวๆนะ เอ่อรูปคร่าวๆก็คือ สอง x เป็นสอง y เป็นลบหนึ่ง นี่อยู่นี่นี่คือจุดศูนย์กลางใหม่ x y พอจุดศูนย์กลางใหม่ r รู้สิบรู้สิบผมตีไปประมาณ สามจุดหนึ่งหก อ่ะ สามจุดหนึ่งหก หนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้ ไม่ต้องไปเครียดเนี่ยแค่วาดคร่าวๆของมัน แค่นั้นเองเนี่ยกลมที่สุดในโลกเท่าที่ทำได้แล้วเนี่ยเนี่ยรู้สิบเนี่ย พอแล้ว พิกัดจุดก็เป็นสองลบหนึ่งว่าไป จบแล้วตัวอย่างที่หนึ่ง ตัวอย่างที่สองนะคุณต้องจัดให้เป็นโอเค x อยู่กับ x y อยู่กับ y ค่าคงที่ย้ายไปอีกฝั่งโอเคนะ คุณดูเลย x กำลังสองบวก เจ็ด x นี่ปิดไว้ก่อนบวก y กำลังสองลบ สาม y เท่ากับสาม โอเค <coughs> ทีนี้ ตัวกลางหารสองผมบอกไปแล้วตัวกลางหารสองแล้วใส่ยุบไปเลย x บวกเจ็ดส่วนสอง กำลังสองนี่นะมันหารไม่ลงตัวคุณก็ติดส่วนสองไว้นี่แหละ ลบกับเจ็ดส่วนสองทั้งหมดกำลังสองใส่ไปก่อน บวก อะไร y ลบสามส่วนสอง กำลังสองลบกับ สามส่วนสองทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ สาม โอเคนะ ทีนี้ผมก็ได้มาแล้วเนี่ย x บวกเจ็ดส่วนสองทั้งหมดกำลังสอง บวกกับ y ลบสามส่วนสองทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ สามไอชุดนี้เห็นไหมผมยกไปฝั่งนี้ฝั่งขวา ชุดนี้ความหมายก็จะเป็นเท่าไหร่บวกกับลบย้ายไปบวกนะเจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้าส่วนสี่ บวกกับไอตัวนี้ ลบสามส่วนสองเนี่ยบวกอะไร เก้าส่วนสี่ ที่เหลือก็เป็นการรวมเลขละ x บวกเจ็ดส่วนสองทั้งหมดกำลังสองบวก y ลบสามส่วนสองกำลังสองเท่ากับ คอรนอรวมคอรนอคือสี่เนี่ยแหละ สิบสองอันนี้มันสามส่วนหนึ่งนะ บวกสี่สิบเก้าบวก เก้า ผมเขียนไป x บวกเจ็ดส่วนสองทั้งหมดกำลังสองบวก y ลบสามส่วนสองทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ อันนี้ห้าสิบแปดละหกสิบ เจ็ดสิบส่วนสี่ ไอทีนี้คืออะไร สามสิบห้าส่วนสอง โอเค เพราะฉะนั้น ศูนย์กลาง เอช เค คืออะไรเนี่ยที่เห็นเนี่ย ลบเจ็ดส่วนสองเครื่องหมายมันสับกันนะกับ สามส่วนสอง รัศมี R เท่ากับ ถอดรูทมาดิ นี่ขี้เกียจคิดแล้วเนี่ยสามสิบห้าส่วนสองติด square root ไว้ จบแล้วนี่คือการจับรูป เดี๋ยวต่อไปดูอีกวิธีหนึ่งไวกว่านี้เยอะ